รอน้ำจิ้มสลัดโรลยังไม่เสร็จ เลยถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆดู จะใช้แป้งเหลี่ยม 22คูณ22 ซม เราจะตัดที่ 3 แผ่นเล็ก แบ่งให้เท่ากันทั้ง 3 แผ่นค่ะ 1 แผ่นใหญ่ตัดแล้วได้ 3 แผ่นเล็กเท่าๆกันค่ะ วันนี้จะทำไส้ปูอัดกล่องเล็กค่ะ กล่องละ 6 ชิ้น จะใช้แป้ง 3 แผ่น แป้งจุ่มน้ำระวางที่เขียงเลยค่ะ แป้ง 3 แผ่นเล็ก เวลาเราตัดแบ่งครึ่งออกมาจะได้ที่ 6 ชิ้น ก็จะได้ที่ 1 กล่องเล็กพอดีค่ะ ใส่ปูอัดเลยจ้า ใส่ปูอัดเสร็จแล้วใส่ผักเลยค่ะ ถ้าใบเล็กก็ใส่ 2 ใบค่ะ ช่วงนี้จะเป็นใบเล็กตลอดเลย ใบเล็กแต่สวยและสดและกรอบมากค่ะ ตรงไหนที่เป็นใบไหม้เราก็เด็ดทิ้งไปค่ะ ไม่ต้องทิ้งทั้งใบนะคะ ทิ้งแต่ตรงที่เขาไม่สวย ตามด้วยแครอทกับมันแก้วค่ะ ของเราจะใส่มันแก้วกับแครอท แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกมันแก้วใช้เป็นแตงร้านแตงกวาหรือแอปเปิลก็ได้ค่ะ เวลาม้วนให้กดแน่นๆลงที่เขียงนะคะ สลัดโรลเราจะได้สวยเวลาที่เราทำเสร็จแล้ว สวยงามมากค่ะ ใส่ผักใส่แครอทใส่มันแก้ว พับแป้งขึ้นมาค่ะ กดให้แน่นๆค่ะ พับแป้งขึ้นมารวบผักลงไป อย่าให้ผักขึ้นมาบังหน้าไส้ เวลาม้วนให้กดๆรั้งๆคืนหาตัวเราเบาๆ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ ถ้าเราดึงแรงจะทำให้แผ่นแป้งยืดแล้วก็ทำให้ขาดได้ มุมขวามุมหน้า อันนี้มุมซ้ายบ้างค่ะ พับแป้งขึ้นมาค่ะ รวบผักลงไป อย่าให้ผักขึ้นมาบังหน้าไส้ ถ้าผักบังหน้าไส้จะทำให้สลัดโรลเราไม่สวย จะม้วนให้ดูช้าๆค่ะ จะได้เข้าใจ สวยงามมากๆค่ะ